สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว เรามาอัปเดตเกม Code Geass Lost Stories กันดีกว่านะคะ ตอนนี้มีอะไรบ้างมาใหม่นะคะเพื่อนๆ อัปเดตมาแล้วนะว่ากิจกรรมล่าสุดนะคะ จะเป็นการเข้ามาของเนื้อเรื่องบทที่ สิบ นั่นเอง พร้อมกับอีเวนต์ของรางวัลต่างๆ แล้วก็ของรางวัลที่ได้จากการลุยด่านเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่าเพชรเนี่ยรวมทั้งหมดที่อีเวนต์เนื้อเรื่องบทที่ สิบ เข้ามานะคะเพื่อนๆ เราจะได้เพชรรวมกันถึง ห้าพันสามร้อย เพชรกันแล้วนะเพื่อนๆนะสำหรับกิจกรรมเดียวนะคะเพื่อนๆ แต่ใครที่กำลังจะมาเล่นใหม่หรือว่าเอ้ยสนใจจะเล่นเกมนี้บ้างเนี่ยก็เข้าไปเล่นตอนนี้แล้วก็เตรียมหาเพชรกันไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมหน้านะคะเพื่อนๆ ตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ยมีตัวเจ๋งๆตัวที่ต้องมีด้วยนะคะ ตัวเข้าใหม่ตัวตู้หน้านะคะ มีตัวใหม่ถึงสองตัวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆก็คือลูลุสแล้วก็ซูซาคุนั่นเองนะคะ จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่เคยมีก่อนหน้านี้นะ มาพร้อมกับเนื้อเรื่องบทที่ สิบ นั่นเองนะคะ เรามาดูรายละเอียดของพวกอีเวนต์ของเนื้อเรื่องบทที่ สิบ กันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ที่ว่าได้ทั้งหมด ห้าพันสามร้อย เพชรเนี่ยมาจากอะไรกันบ้างนะ ก็มาจากการเคลียร์ด่านนะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดเนี่ยด่านหลักน่ะจะเป็น ยี่สิบ ด่านใช่ไหม ได้เพชรด่านละ สองร้อย นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เพชรมา สองพัน อ่า ดูเนื้อเรื่องนะคะของเนื้อเรื่องบทที่ สิบ เนี่ยก็คือเข้าไปดูแบบว่า รายละเอียดของแบบว่าเนื้อหาว่าใครมีความเป็นมาอะไรยังไงเนี่ยก็จะได้เพชรอีกทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี mission ในช่วงกิจกรรม ซึ่งเมื่อเราเคลียร์ด่านครบแล้วเนี่ยเราสามารถไปรับเพชรได้เพิ่มอีก หนึ่งพัน เพชรนะคะ แล้วก็จากการผ่านด่านทั่วไปเนี่ยเราจะได้เพชรอีกถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบในช่วงอีเวนต์นะก็จะได้รับเพชรอีก หนึ่งพัน นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีของรางวัลอื่นๆที่สามารถเอามาอัปเกรดตัวละครอัปเกรดทีมคนขับแล้วก็หุ่นของเราเนี่ยให้เจ๋งขึ้นอีกหลายอย่างเลยนะคะนะ ของรางวัลเยอะแล้ว เรามาดูในส่วนของตู้กาชากันบ้างดีกว่าว่าตัวอะไรที่จะเข้ามากันบ้างนะคะซูซาคุนะคะเพื่อนๆซูซาคุที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นตัวแท้งนะคะ มาพร้อมกับหุ่นลานสล็อตแอร์คาวาลีนั่นเองอ่าเท่นะหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นที่บินได้นะคะ แล้วก็ตีได้ในระยะหนึ่งช่องด้านหน้านั่นเองก็คือเป็นแบบหุ่นสำหรับตัวแทงนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ulti ของเขาเนี่ยเป็น ulti ที่สามารถโจมตีได้ในระยะกว้างมากเลยนะคะ ลักษณะเนี่ยจะเป็นเก้าช่อง มันจะเป็นแบบ ถ้าถ้าพูดถึงมันจะเป็นเหมือนพีระมิดอะเพื่อนๆ เออแบบเก้าช่องทางด้านข้างๆเรานะคะ สอง ด้านหน้า สาม และถัดไปอีกนะเพื่อนๆก็ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยจะเป็นเก้าช่องด้วยกันนะคะ โดนศัตรูทั้งหมด สอง ตัว damage สามจุดสอง เท่าของ Attack Power ที่เรามีอยู่นะคะ แล้วบวกไปอีก แปดพัน หน่วย ซึ่ง ulti ของหุ่นเนี้ยจะแรงมาก คือถ้าใครหาหุ่นเจ๋งๆตีแรงๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ดีมากเลยอีกตัวหนึ่งนะคะ ulti เขาจะกว้าง คือระยะตีเนี่ยกว้างมากเลย ส่วนรายละเอียดของคนขับนะคะ ซูซาคุแท้งตัวนี้นะคะเพื่อนๆ skill ของเขาเนี่ยสามารถเด้งเลือดได้เพื่อนๆ เออแบบว่าโดนโจมตีแล้วฟื้นฟูเลือด จะเปลี่ยนแบบว่า H พี ของตัวเองคือเลือดของตัวเองนะคะ ให้กลายเป็นเกราะนั่นเองนะ คือ ได้ตัวนี้มาแล้วถ้าเลเวลเยอะนะ ก็คือแบบว่ายิ่งทำให้ทีมเนี่ยคือแท้งได้แกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วน skill ที่สองของเขานะคะ เมื่อตีครบห้าครั้งแล้วเนี่ย พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น อืม ถ้าใช้คู่กับหุ่นของเขาเองเนี่ย แล้วโดยที่หุ่นนะคะ ulti แรงอยู่แล้ว แล้วได้แบบตีห้าครั้งแล้ว เอ ที เค เพิ่มด้วยนะ โอ้ โจมตีแรงมากเลยสำหรับตัวนี้ แต่ก็ยังมีตัวที่เจ๋งกว่า ที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครๆก็ต้องมีเลยนะคะ นั่นก็คือลูลุสนั่นเอง สำหรับลูลุสร่างนี้จะเป็นแบบชุดจักรพรรดิแล้วมาพร้อมกับหุ่นเจ๋งมากเลยเพื่อนๆก็คือหุ่นกาเวนนะคะ ลูลุสร่างนี้จะเป็นตัวที่สามารถยิงระยะไกลได้นั่นเองนะคะ มาดูหุ่นกันก่อนดีกว่าที่จะมาพร้อมกับลูลุสนะคะ เพื่อนๆหุ่นกาเวน ตัวนี้คือใครที่แบบว่าเล่นนี่ต้องสุ่มเลยทีเดียวนะ คือใครไม่สุ่มนะเราว่าจบเลยอะ <laughs> เล่นเกมนี้ต่อค่อนข้างจะยากนะคะเพื่อนๆ หุ่นกาเวนเนี่ยมี skill Cannon ฮารอนด้วย อ่า โจมตีด้วย Cannon ฮารอนปืนใหญ่เลยนะคะ ระยะยิงของเขาเนี่ยจะเป็นโจมตีศัตรูในระยะ หก ช่องด้านหน้า คือบวกในช่องของตัวเองด้วยนะคะ แล้วโจมตีทีละสองตัว อืม เอ ที เค เนี่ยเริ่มต้นที่ สามร้อย นะคะ หุ่นตัวนี้สามารถบินได้ คือสามารถเอาไปวางไว้ในช่องว่างได้นะคะ ulti ของหุ่นตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถยิงด้านหน้าได้ ห้าคูณสาม ช่องคือ สิบห้า ช่องเลยนะ แล้วก็โดนศัตรูเนี่ยจะโดนทีนึงเนี่ยแปดตัวนะคะ ulti ของตัวนี้ก็คือสุดยอดแรงมากเช่นกันนะคะ ลูลุสร่างนี้เนี่ยสามารถเร่งเกจให้กับกลุ่มภาคีอัศวินดำได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือถ้าเราใช้คู่กับลูลุสค้างคาวหรือว่าแคเรนชุดแดงเนี่ย ก็จะทำให้ สามารถโจมตีได้เร็วแรงมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ และอีก skill หนึ่งของลูลุสร่างนี้นะคะ ก็คือเพิ่ม damage ด้วยอ่าเพิ่ม damage หุ่นบินทุกตัวที่เอาลงเลยนะคะ ลงในสนามเนี่ยทุกตัวที่เป็นหุ่นบินได้รับ damage เพิ่มขึ้นทุกตัว คือแบบว่าโจมตีเร็วด้วย เพิ่ม damage ด้วย ยังไงลูลุสตัวนี้ก็มีนะคะ และที่สำคัญคือหุ่นที่จะมาพร้อมกับลูลุสนะคะ คือสุดยอด ยังไงก็ต้องมี ก็มาบอกเพื่อนๆกันไว้ก่อนนะคะสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะคะ Code Geass Lost Stories เป็นยังไงกันบ้าง เลเวลถึงไหนแล้วนะ ตีบอสนะคะ ไปได้ถึงไหนแล้ว กิจกรรมตอนนี้เนี่ย ที่กำลังมีอยู่เนี่ยก็คือ กิจกรรมที่เพื่อนๆในกิลด์นะคะ ก็จะต้องร่วมกันเข้าไปตีบอสนั่นเองนะคะทำ damage กันได้ถึงไหนแล้วกิลด์เพื่อนๆนะ กิลด์เรานี่ยังดีดอะ รอบที่แล้ว คือตีกันมันแบบว่าตีกันยับอะรอบนี้นะคะ เดี๋ยวพอสรุปอีเวนต์มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้เพื่อนๆอีกที รู้สึกว่ารอบที่แล้วนี่คือแบบแต่ละคนนี่ต้อง save เอาไว้เลยอะเพราะว่าทีมนี้โหดจริงๆ คือดีดมาก เขาให้ทำแค่คนละเท่าไหร่นะสิบล้าน พี่เล่นไปบางคนนี่แบบยี่สิบล้าน โอ้โห จะดีดไปไหน คือแบบว่า เป็นกิลด์ที่แข็งแกร่งมากนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็อย่าลืมไปแลกของรางวัลไปรับของรางวัลในอีเวนต์กันด้วยนะคะสำหรับอีเวนต์ล่าสุดนี้นะคะ และเตรียมตัวไปสุ่มหาตัวใหม่ในกิจกรรมหน้าและลุยด่านอีเวนต์ Story สิบ กันนะคะ อย่ารีบสุ่มกันไปก่อนนะ ตัวเจ๋งมาแผ่นหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย